ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาถักใบไม้แบบนี้กันนะคะ จะใช้เป็นใบกุหลาบ หรือจะเอาไว้ใส่งานอย่างอื่นก็ได้นะคะ ลักษณะการถักไว้แบบนี้นะ ป้าใช้ Summer เบอร์ 20 นะคะ Summer เบอร์ 20 เข็ม 1.25 ลวดจะใช้เบอร์ 26 หรือ 24 ก็ได้นะคะ เบอร์ 24 ใบก้านเขาจะแข็งนิดนึง ขึ้นต้นที่ใบใหญ่นะคะ ขึ้นต้นที่โซ่ 16 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 โซ่ 16 หยิบลวดมา พาดไว้อย่างนี้ แล้วก็ 17 แล้วก็ x x ลงโซ่แรกนี้ x คล่อมลวดทับลวดไปเลย ทั้งหมด 7x 1 2 3 4 5 6 7 เมื่อ7แล้วพลิกกลับ จะมี2ช่องนี้นะคะ จิ้มช่องที่2 1 2 3 4 4x พอ5เนี่ยจะ 4 เสร็จแล้วพลิกกลับ พลิกกลับดึงได้ตรงนี้ตึงๆนิดนึง ได้เส้นนี้ตึงๆนะคะ แล้วก็จิ้มหลักถัดมา นี่นะ X 1 2 3 4 เสร็จแล้ว เมื่อได้ 4x แล้วมันก็จะสุดตรงนี้พอดีนะคะ ผ่านหัวเข็ม1ครั้ง ทำ F ลงหลักที่เรา X แถวแรกนะคะเนี่ยลงตรงนี้ ถัก F แล้วก็ถัก T หลักถัดมา แล้วก็ถัก X หลักถัดมา พลิกกลับ ถักเหมือนเดิมค่ะลง นี่ลงหลักนี้เลย 4x 1 2 3 4 พอ 5 4 พลิกกลับ ถักลง 1 2 3 4ตรงที่เราตรงนี้นะคะนี่4ตรงนี้ 4แล้วก็พันหัวเข็ม ลงหลักนี้ ลงหลักเดิมที่เรา x เลข x ก่อนจะขึ้นไปเนี่ย ถัก F แล้วก็ถัก T หลักถัดมา แล้วก็ถัก X พลิกกลับ แล้วก็ x x หลักช่องนี้นะคะนี่ไม่ใช่ช่องนี้นะช่องนี้ 4x 1 2 3 4 5 4พลิกกลับ แล้วก็มา x นี่ 1 2 3 4แล้วก็ถัก F ลงหลักที่เรา x ขึ้นไปเนี่ย หลักช่องเดิม ถัก F แล้วก็ถัก T หลักถัดมา แล้วก็ x หลักถัดมานี่ เราจะทำแบบนี้ไปเลยจนกับเดี๋ยว มาถึงนี้เลยนะคะ พลิกกลับ 1 2 3 4 5 4 ลง 1 2 3 4 พันเข็ม ถัก F ลงหลักเดิม หลักเดิมตรงนี้แล้วก็ถัก T ถัก X นี่ ให้สังเกตที่เหลือมันจะเหลือหลักโซ่อีกหนึ่งหลักตรงนี้นะคะ อันนี้คือเราใกล้จะจบแถวแล้วนะพอได้อย่างนี้แล้วก็พลิกกลับ นี่ 1 2 3 4อันที่5 4นี่พลิกกลับ อย่างที่ป้าบอกนะคะเมื่อเหลือหลักโซ่หลักสุดท้ายเนี่ย ตอนลงเนี่ย ป้าจะข้าม x ตรงนี้นะคะมา x หลักต่อมาเลย เท่ากับเราจะเหลือ 3x ตรงนี้นะ 1 2 3จากตรงนี้เราเคยถัก F เราจะกลายเป็นถัก T นี่ แล้วก็ x หลักสุดท้ายที่เราเหลือโซ่เนี่ย x จบหนึ่งฝั่งแล้วนะคะ นี่จบหนึ่งฝั่งแล้ว เสร็จแล้วให้เราดึงลวดตรงนี้ขึ้นมา พับลง พับลงเสร็จแล้วก็จิ้มที่โซ่ ลวดจะอยู่บนด้ายนะคะ ลักษณะของลวดจะอยู่บนด้าย แล้วเราก็ มา x ที่เราช่อง x สุดท้ายเนี่ยที่เรา x เนี่ย จิ้มเข็มลงไป แล้วก็ควักไหมขึ้นมาถักทับลวดเส้นที่เราพับลงมา1 2ทับลงมาตลอดแถวเลยนะคะ ถ้าไปไหมไปด้วยเก็บไปไหม2ละ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15หลักสุดท้ายนี่คือ16พอ16แล้วจำได้ไหมคะที่เราขึ้นล็อกลวดไปขึ้นที่17ให้เรามาจิ้มตรงนี้เลยจิ้มตรงที่เรา ทำ x ไว้เนี่ยอันแรกที่เราขึ้นต้นอันแรกเลยเนี่ยจิ้มไป16แล้วก็17 17เสร็จแล้วโซ่2พลิกงานกลับ ให้เรามา4 4ตรงขึ้นเราขึ้นหลัก17เนี่ย4เสร็จแล้วก็ลงไป อีก x 7หลักเหมือนที่เราเริ่มต้นครั้งแรกจำได้ไหมคะ1 2 3 4 5 6 7พลิกกลับ นี่มา x หลักถัดมานี้นะคะไม่ใช่ช่องนี้นะ x ช่องนี้ 4x 1 2 3 4อันที่5 4พลิกกลับ1 2 3 4ถัก F ลงหลักที่เรา x อันนี้ ลงหลักเดียวกัน ลงหลักเดียวกัน 1F แล้วก็หลักถัดมาถัก T แล้วก็ x พลิกกลับ 4x ถักเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมกับที่เราถักอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ F แล้วก็ ถัก T อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะ แล้วก็ X พลิกกลับ จะสังเกตนะคะว่ามันจะชนตรงนี้แล้วนะ มันจะเหลือโซ่อีกอันหนึ่งตรงนี้นะคะ พลิกกลับ 1 2 3 4 x แล้วก็ 4 พอลงมาอันสุดท้ายนี้ เราจะข้ามนะคะ ข้ามเพื่อให้ลดจำนวนแถวเขาลง ข้าม มาหลักนี้มาลงหลักนี้เลย เท่ากับได้แค่ 3x แล้วก็ลง T หลักเดิมที่ขึ้นไป เสร็จแล้วเราก็จะมา เกี่ยวตรงนี้นะคะ จะ C นะไม่ X แล้วนะ ป้าตั้งกล้องต่ำ C ตัดไหมเลย ตัดด้วยยาวหน่อยไว้พันก้าน นี่จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนใบเล็กป้าไม่สอนนะ ใบเล็ก จะขึ้นที่ โซ่12แล้วก็ใส่ลวดเป็น13นะคะมันจะลงด้วยเลขคี่เลขคี่นะ ถักโซ่12วางลวดแล้วขึ้นโซ่13แล้วก็ลักษณะถักเหมือนกันเลยค่ะ ถักแบบเดียวกันเพียงแต่ลดจำนวนโซ่ลง วิธีประกอบก็ พันก้านนี้ไปก่อน กะประมาณสักเซนหนึ่งหรือเซนครึ่ง แล้วก็ให้เรานำใบเล็ก ป้าไม่มีละ ลองใบดูนี้ให้ดูนะนี่นำใบเล็กถ้าเป็นกุหลาบเขา จะชนกับ อันนี้เลยนะคะนี่อย่างนี้นะแล้วก็พัน โอเคนะคะ